สวัสดียามค่ำจ้าทุกคน <laughs> พี่นุชหายหน้าหายตาไป สามสี่ วันเลยเนาะ คือ สาเหตุมาจากเปื่อยค่ะ <laughs> เป็น เอ่อ คออักเสบ ตอนแรกก็แอบกลัวเหมือนกัน เอ้ย เราติดโควิดหรือเปล่าวะ <laughs> แต่ปรากฏว่าไม่ใช่จ้า เป็นคออักเสบนะคะ แล้วก็ เอ่อ พอดีวันนั้นเนี่ย พี่นุชไป ซื้อหาซื้อของกินช่วงค่ำเนาะ แล้วทีนี้ฝนมันตก พี่นุชก็ด้วยความที่แบบออกไปแล้วอ่ะ ก็ขี้เกียจย้อนกลับเข้า เข้ามาเอาร่ม คือฝนนะมันไม่ได้ตกแรงใช่ไหม ก็เลยแบบ ฝ่า ฝ่าไปเลย แบบมันฝนมันหยิมหยิมอะไรอย่างเงี้ย เออ ทีนี้ก็พอรุ่งอีกวันหนึ่งอ่ะ ก็เป็น แบบเจ็บคอเลย เออ เจ็บคอแล้วก็ โอ๊ย อุ๊ย เจ็บคอแล้วก็เหมือนแบบว่า มีไข้รุมๆเนาะ เออ ทีนี้ก็แบบ เฮ้ย ก็สงสัยตัวเองว่า เออ เราเป็นหรือเปล่านะ แล้วก็ประกอบกับ ประจวบเหมาะพอดีเป็น เอ่อ ผู้หญิงวันนั้นพอดีเลยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่า เอ่อ โบราณเขาเรียกว่าอะไรนะ ไข้ทับฤดูอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันก็เลยทำให้แบบ เพลีย เพลียมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย พักผ่อนนะคะ พักผ่อนไป สามสี่ วันนะคะ ก็เลยไม่ได้มาเจอกับทุกๆคนเลย อย่าว่าแต่มาเจอกับทุกๆคนเลย จะแบบ อ่า จะทาครีมยังไม่ได้เลยนะคะ อาบน้ำก็ไม่กล้า เพราะว่าวันแรกที่ <laughs> วันแรกที่อาบน้ำก็คือ เอ่อ รู้สึกว่า ตอนแรกเนี่ยไข้ก็เหมือนกับแบบกำลังจะหายแล้วอย่างเงี้ย พออาบน้ำปุ๊บมันแบบมันหนาวสั่นเลยอ่ะ เออ ก็เลยพี่นุชก็เลย ไม่ได้ ไม่ได้อาบน้ำมาสอง สองวันสามวันน่ะ สองวันโดยประมาณนะคะ สองวันเช็ดตัวเอาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ครีมเคิร์มอะไรก็ไม่ได้ทา แต่นี่เห็นไหม ไม่ได้ทาครีมเลยนะคะ ประมาณ สามสี่ วันน่ะ สี่วันน่ะ ดูสิ หน้าก็ยังโอเคเนาะ หน้าก็ยังใสยังนี่เหมือนเดิม แล้วก็เนี่ยเพิ่งฟื้นไข้ด้วยนะคะ ผิวก็ไม่ได้ เนี่ยไม่ได้ drop ไม่ได้อะไรเนาะ เนี่ย เออ ผิวก็ยังโอเคอยู่นะคะ หลังจากที่ลง เจ เค Serum นะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่มุกของเรานะจ๊ะ จะหมดแล้ว กระปุกนี้จะหมดแล้ว น่าจะใช้ได้อีกประมาณ สองสาม วัน ก็จะได้เปิดกระปุกใหม่แล้ว เนี่ยค่ะ ขนาดเป็นไข้ เรียกว่าเป็นไข้ค่อนข้างหนักนะ สังเกตเสียงพี่นุชจะยังไม่ปกติเห็นไหม เสียงจะมีความแหบๆอยู่ <laughs> คือมัน มันไม่ได้ไอนะ แต่ว่ามันเจ็บๆคออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่พี่นุชลองกั้นหายใจแล้ว ก็ปกตินะคะ คือปอดเปิดอะไรยังปกติ แต่ถามว่าอยากจะไปตรวจที่โรงพยาบาลไหม เอ่อ น้องโทร โทรคุยกับน้องที่ว่าซื้อครีมกับพี่นุชเนี่ย ที่เขาเป็นพยาบาลเนี่ยนะคะ เขาก็สอบถาม สอบถามอาการพี่นุชแล้ว ก็ปรากฏว่าน้องบอกว่าพี่ไปคลินิกก็ได้ คลินิกใกล้ๆบ้านเนี่ย ดูแล้วไม่ใช่ ดูแล้วพี่อ่ะ ฟังจากอาการแล้วพี่น่าจะเป็นหวัดธรรมดา อ่า พี่นุชก็เลยไปคลินิกใกล้บ้านเนี่ยค่ะ ก็ปรากฏว่า เอ่อ หมอบอกว่าเป็นคออักเสบ ก็คือคอแดงเลย เอ่อ นั่นแหละก็คือไข้หวัดธรรมดานะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำมูกแค่นั้นเอง อ่า ก็ให้ยา ให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยาฆ่าเชื้อกับยา ยาแก้ปวดลดไข้ เออ พี่นุชก็ทานยาอยู่ สามสี่ วันก็หาย เนี่ย อ่า ก็คืออาการดีขึ้นแล้ว แต่เสียงยังไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่ ก็พยายามทานน้ำอุ่นเยอะๆนะคะ ก็ช่วยได้เยอะจริงๆนะก็หลายๆคนก็ถามว่าพี่นุช นี่นี่นี่ หลายคนที่ถามว่าขมิ้นล็อตนี้ อันนี้พี่นุชเพิ่งจะเปิดได้ เอ่อ ก่อนที่จะไม่สบายวันเดียวนะคะ อ่ะ ก็สีเข้มนะคะ ขมิ้นล็อตนี้สีเข้มนะ คนที่ถามว่าล็อตนี้สีเข้มหรือสีอ่อน ก็คือเข้มนะจ๊ะ ดู นี่ เข้มปัดเลยอะล็อตนี้ ก็ เอ่อ พี่นุชจะบอกว่า ผลตอบรับนะสำหรับคนที่เอาครีมจากพี่นุชไปใช้เนี่ย ก็มี เอ่อ ทั้งรีวิวมาทางไลน์แล้วก็เนี่ย เอ่อ เหมือนมาพูดมาคุยกับตัวพี่นุชเองนะคะ ก็คือว่า จากที่แบบ เออ เคยหน้าดำหมองคล้ำเป็นฝ้า พอมาใช้ครีมนี้แล้วก็คือ เออ หน้าเขาดีขึ้นนะ หน้าเขาดีขึ้น ฝ้าจางลง สว่างใสขึ้นนะคะ สำหรับเนี่ยในยุคนี้ในช่วงโควิดเนี้ยนะคะ พี่นุชอยากแนะนำเลยนะ เซตครีมบัวหิมะนะคะ สามอย่าง สามกระปุกนะ สามกระปุกก็แค่กระปุกละหนึ่งร้อยบาท และยังมีโปรโมชั่นสำหรับคนพร้อมโอนนะคะ พี่นุชจะส่งให้ฟรีแฟตด้วย แล้วก็ เอ่อ แถมยัง ลดให้ด้วยนะคะ ก็คือสามกระปุก สามกระปุกเนี้ยนะคะ มีไข่มุกบัวหิมะ ขมิ้นไพรผสมบัวหิมะ แล้วก็ครีมกันแดดนะคะ เนี่ยวิธีใช้นะคะ ถ้าใช้ตามปกติก็คือไข่มุกนะคะ กลางวันทาไข่มุก แล้วก็ตามด้วยครีมกันแดดนะคะ กลางคืนทาไข่มุก แล้วก็ตามด้วยขมิ้นนะ ก็แค่นี้นะคะ ก็ช่วยให้ เอ่อ ผิวหน้าเราค่อยๆสว่างกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ช่วยลดเลือนปัญหาฝ้ากระ แต่พี่นุชบอกอย่างหนึ่งว่าครีมสมุนไพร มันต้องใช้ระยะเวลานะคะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ ใช้สามวันเจ็ดวันแล้วหน้าจะแบบขาวเลยใสเลย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ครีมสมุนไพร มันต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยก็สักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ถ้าเป็นฝ้าเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือน แต่ว่าในหนึ่งเดือนแรกในเซตแรกเนี่ยที่คุณเอาไปเนี่ยมันจะเห็นผลระดับหนึ่งแน่นอนนะคะ ลองคำนวณลองคิดดูว่าคุณซื้อครีมในเซเว่น ซองละ ห้าสิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย มันมีกี่กรัม และเราใช้ได้นานแค่ไหน แต่เนี่ยเซตเนี้ยนะคะ เอ่อ โดยเฉพาะครีมกันแดดเนี่ย ร้อยหนึ่งเนี่ยคุณใช้ได้เลยสองเดือนนะคะ ส่วนสองตัวเนี้ยนะคะ ก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะจ๊ะ เออ อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้พี่นุชไปแล้วพูดเยอะเดี๋ยวเริ่มรู้สึกแสบคออีกแล้ว <laughs> พูดเยอะแล้วก็เดี๋ยวไอ้นี่อีก เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บคออีก เดี๋ยวขอไปนอนพักผ่อนก่อน <laughs> อ่ะ ก่อนนอนนะจ๊ะ ตัวนี้ตัวช่วยบำรุงผิว ตัวนี้ก็ไม่ได้กินไปห้าวันแล้วนะคะ หลังจากที่เริ่มเจ็บคอแล้วกินยาหมอก็ไม่ได้กินตัวนี้เลย วันนี้ยาหมอหมดแล้วก็มากินตัวนี้ต่อ แต่ว่ายังกินน้ำอุ่นอยู่ <laughs> โล่งหัวมากเลยได้อาบน้ำสระผม วันนี้ที่ตลาดแกนช่วงหัวค่ำก็ ฝนตกลงมาอย่างหนักเลย <laughs> เดี๋ยวพี่นุชไปเป่าผมก่อนแล้วก็จะนอนแล้วนะคะ โอเค ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ที่หายไปหลายวันไม่ได้ไปไหนนะคะ ผิวยังคงปกติเหมือนเดิมนะคะ ยังใช้ครีมเซตเดิมอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ป่วยแค่นั้นเองนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีทุกบ้านจ้า อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พี่นุชด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ มีอะไรกดให้หมดเลยจ้ะ